วันนี้อาจจะพูดถึงสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศหรือสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชที่2เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 31 แห่งอาณาจักรอยุธยา และเป็นพระองค์ที่ 4 ในราชวงศ์บ้านพลูหลวง
รัชสมัยของพระองค์นั้นถือว่าเป็นยุคที่รุ่งเรืองยุคสุดท้ายของกรุงศรีอยุธยา ก่อนที่อาณาจักรจะล่มสลายหลังจากที่พระองค์เสด็จสวรรคตได้ 9 ปี เรียกกันอย่างสามัญชนว่าพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ มีพระนามเดิมว่าเจ้าฟ้าพร เสด็จพระราชสมภพเมื่อปีพ.ศ. 2223 เป็นพระราชโอรสในพระเจ้าเสือ มีพระเชษฐาคือพระเจ้าฟ้าเพชรหรือสมเด็จพระสันเพชรที่ 9 ภายหลังการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระสันเพชรที่ 9 ได้เกิดการสู้รบกันระหว่างพระองค์กับพระราชโอรสของพระเจ้าท้ายสระคือเจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศ เนื่องมาจากพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศในขณะนั้นทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล มีสิทธิ์ที่จะได้ขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อจากพระเชษฐาอย่างถูกต้อง แต่เมื่อพระเจ้าท้ายสระใกล้สวรรคตกลับตัดสินพระทัยยกราชสมบัติให้แก่เจ้าฟ้านเรนทรราชโอรสพระองค์ใหญ่ แต่เจ้าฟ้านเรนทรไม่รับสืบราชสมบัติ เจ้าท้ายสระจึงยกราชสมบัติให้แก่เจ้าฟ้าอภัยพระราชโอรสองค์รอง เป็นเหตุให้เกิดการต่อสู้แย่งชิงราชบัลลังก์จนกลายเป็นสงครามกลางเมือง กินระยะเวลาไม่ต่ำกว่า1 ปีคำให้การชาวกรุงเก่าระบุว่าภายหลังเหตุการณ์สงบแล้ว กรมพระราชวังบวรสถานมงคล จึงได้ขึ้นครองราชย์เฉลิมพระนามว่าพระมหากษัตริย์ธรรมราชา และสำเร็จโทษเจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศมีพระอัครมเหสี3พระองค์ มีพระราชโอรสธิดา19พระองค์ นอกจากนั้นยังมีพระราชโอรสธิดาที่ประสูติแต่พระสนมอีกรวมทั้งสิ้น108พระองค์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเสด็จสวรรคตเมื่อวันพุธที่ 26 เมษายน พ.ศ. 2301 สิริพระชนมายุได้ 78 พรรษา 25 ปี ในรัชสมัยของพระองค์นั้นมีความสำคัญคือ เป็นยุคสงบสุขยุคสุดท้ายของอยุธยา เป็นยุคที่งานวรรณกรรมศิลปกรรมเฟื่องฟู สิ่งที่หลงเหลืออยู่ในอยุธยาในปัจจุบันส่วนใหญ่มีอายุย้อนไปถึงสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศบูรณปฏิสังขรณ์วัดในอยุธยาครั้งใหญ่ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือว่ารัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์โปรดให้ใช้แบบอย่างจารีตประเพณีทางศาสนาของอยุธยาในรัชกาลพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศและเลื่อนพระราชพิธีบรมราชาภิเษกออกไปจนกว่าจะแน่พระทัยว่าพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระองค์ถูกต้องตรงตามพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศอย่างแน่นอน